โอ้แม่อ้อมมามา
เหยียบน้ำนะลูก
คนป่วยอะไรเป็นแบบนั้น
คนป่วยอะไรทำไมขี้ร้ายจัง
เออ คนป่วยทำไมวิ่งจั่นเลย ป้าถ้วยออกไปเลยป้าถ้วย เดี๋ยว ป้าถ้วยก็ได้พ่อป้าถ้วยป้าถ้วยก็ดีใจพ่อป้าถ้วยโอ้ยลูกข่อยคน ส้มเปรี้ยวอย่าเพิ่งตีงนะส้มเปรี้ยวเอ้ยอย่าเพิ่งขยับนะส้มเปรี้ยวรถยังไม่จอดเลย เอาคนป่วยอย่างเมื่อคืนคือ
โอ๊ยไหนมีคนอิ่มไหม ดมดมพอมีไหมครับเดี๋ยวเบิ้ง
พี่ฟิวของยาย
พี่ฟิวของแม่อ้อม
เออ หอมแก้ม
ไหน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 
เออฟิว
มันแก้มแม่อ้อมเยอะๆ
หอมแก้มหรือยัง หาพี่ฟิวก่อนดีกว่า
หลาขึ้นนักสนุก
ฟิว
แต่ปลาขึ้นวันไหน
เอาหันท้ายหากระได ฟิว อีดอีดไม่เอามาแล้ว รปภของยาย เฮ้ย รอรับแม่อ้อมเพียบเลยว่ะ
ไปเที่ยวนะยาวอะไรไหม
ยาวอะไรไหม รอรับแม่อ้อม
แล้วเริ่มตื่นหรือยัง
ยัง
นะ
ใช่ คนป่วยยังก็เป็นนักสัตว์เลี้ยงมีตีมีตีเถอะหันมาสิ คนป่วยอะไรจะมันวิ่งกันได้ขนาดนั้น ฮะ
คนป่วยอะไรทำไมหนักจังเลยลูกอ้วนจังเลย
แบบเฮ้ยหอมแก้มแม่อ้อม
ตัวแรงหนักนะ
เออ น่ารักมาก แม่อ้อมมาหา สนิมอะไรท้องเสียเอ้ยยังก็ไม่สบายเมื่อคืนนี้
ไม่สบายทำไม
คิดถึงแม่อ้อม
หนักจังเลยอ้วนว่ะ
คิดถึงแม่อ้อม
เนี่ย
คิดถึงแม่อ้อมเลยนั่น
ที่ตายสัตว์
คิดถึงแม่อ้อม ไม่ได้เจอแม่อ้อมตั้งเดือนหนึ่งแล้ว